สวัสดีครับมาพบกับพระเครื่องทั่วไทยตัวเฮียพระเครื่องนะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC คนไหนสนใจนะครับอย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0966614848 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ EP นี้นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมเลยนะครับ เรามารับชมองค์ที่1กันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้ทำการเสียเวลานะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่1นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับเนื้อโหดๆเลยนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่1นะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่2นะครับจะเป็นพระวัดสามปื้มนะครับลงชาติแดงนะครับนี่นะครับ เนื้อสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้องค์ที่2นะครับนี่นะครับเป็นพระวัดสามปื้มนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับจะเป็นพระสังกระจายนะครับกุฮอดนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่3นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่4นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับใบสาเกนะครับหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหล่อใบสาเกออกวัดห้วยเขนนะครับ องค์นี้องค์ที่4นะครับนี่นะครับเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่5นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับนี่นะครับ นี่นะครับปี08นะครับองค์นี้องค์ที่5นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับองค์ที่6นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่6นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรไม่รู้นะครับเขียนว่าสิงห์สิงห์สิงห์นะครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหลเงินอีก1เหรียญนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่6นะครับนี่นะครับห่วงเชื่อมนะครับ
ก็รู้ว่าต้องมาคู่กันป่ะเธอ
องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่7นะครับจะเป็นหลวงพ่อปานนะครับขี่ครุฑนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่7นะครับเป็นหลวงพ่อปานขี่ครุฑนะครับ นี่นะครับ รอยอุดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่8นะครับเป็นเหรียญหล่อเก่าไม่รู้ที่นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่8นะครับเป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับองค์ที่9นะครับ นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่9นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่10นะครับ เป็นพระกุท่ากระดานเนื้อชินเงินนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่10นะครับเป็นพระกุท่ากระดานเนื้อชินเงินนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่11นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับนี่นะครับเป็นเนื้อโลหะผสมอีกเช่นกันนะครับ พิเศษนะครับผิวออกพายเงินนะครับองค์นี้องค์ที่11นะครับนี่นะครับมีรอยจานด้วยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่12นะครับ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมวัดบางคลานนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่12นะครับนี่นะครับมีเดือยเลยนะครับ คลาสสิกมากๆนะครับองค์นี้องค์ที่12นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่13นะครับนี่นะครับจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะครับเนื้อผงคุกลักนะครับองค์เล็กนิดเดียวนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่13นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับองค์เล็กนิดเดียวเองนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่14นะครับเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับพิมพ์ต้อบัวขีดนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่14นะครับ นี่นะครับ ไม่มีโค้ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่15นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่อีก1เหรียญนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่15นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่16นะครับนี่นะครับ เหรียญเก่าที่ระลึกนะครับในงานบุญนะครับ นี่นะครับวัดปากน้ำนะครับ องค์นี้องค์ที่16นะครับนี่นะครับ ด้านหลังเป็นพระปิดตานะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่17นะครับเป็นเหรียญหล่อเนื้อโลหะผสมนะครับหลวงพ่อทองสุขนะครับนี่นะครับครึ่งองค์นะครับ องค์นี้องค์ที่17นะครับด้านหลังก็มีรอยจานนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่18นะครับ นี่นะครับเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับพิเศษนะครับเป็นพิมพ์2หน้านะครับ องค์นี้องค์ที่18นะครับเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับพิมพ์2หน้านะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่19นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอีก1องค์นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่19นะครับ นี่นะครับ
ไม่ปิด
องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่20นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับปี05นะครับนี่นะครับเตารีดนะครับ องค์นี้องค์ที่20นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่21นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่21นะครับ เป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่21นะครับ นี่นะครับ ตัวเท่าเหรียญบาทนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่22นะครับ เป็นเหรียญ คล้ายๆวัดพนัญเชิงเลย ใช่ครับ อันนี้เป็นเหรียญวัดพนัญเชิงนะครับ องค์นี้องค์ที่22นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่23นะครับ เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกข้างนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่23นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่24นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆัง เอ้ย เป็นสมเด็จวัดเกตนะครับ พิมพ์6ชั้นนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่24นะครับ นี่นะครับ สมเด็จวัดเกตพิมพ์6ชั้นนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่25นะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อสำริดกับเงินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่25นะครับ องค์ละ300นะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่26นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับ นี่นะครับ คลาสสิกมากๆนะครับ องค์นี้องค์ที่26นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่27นะครับ นี่ละกัน นี่นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงจุ่มรักนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่27นะครับ ใครรู้ที่นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ถ้าผมตีหลวงพ่อกลอะไรประมาณนั้นนะครับ หลวงพ่อคอน หลวงพ่อกลประมาณนี้หรือเปล่านะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่28นะครับ เสียงโทรทัศน์เข้าต้องขออภัยด้วยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่28นะครับ นี่นะครับ เป็นจอบเล็กนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ ชอบองค์ไหนทักไลน์มาได้เลยนะครับ ส่งละโทรหรือโทรมาได้เลยนะครับ องค์นี้องค์ที่28นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่29นะครับ นี่นะครับ เป็นนางพญานะครับ อกนูนเล็กนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่29นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับ นี่นะครับ แร่ ชัดเจนนะครับ องค์นี้องค์ที่29นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่30นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่ออะไร หลวงพ่อดิ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่30นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่31นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่มั่นนะครับด้านหลังเป็นหลวงพ่อเสานะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงเช่นกันนะครับกระไหลทองนะครับ องค์นี้องค์ที่31นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่32นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะครับ สายใต้นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่32นะครับ นี่นะครับดูเนื้อโลหะนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่33นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับฐานหยักนะครับองค์นี้องค์ที่33นะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่34นะครับนี่นะครับเป็นพระหินนะครับ กรุฮอดนะครับ นี่นะครับใสๆสวยๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่34นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่35นะครับนี่นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่35นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่36นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับองค์นี้องค์ที่36นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับองค์ที่37นะครับ นี่ละกันนี่เป็นเหรียญพระพรหมนะครับอาจารย์เฮงนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับองค์นี้องค์ที่37นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่38นะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมนะครับเนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่38นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่39นะครับ เป็นสมเด็จนะครับวัดเกตพิมพ์6ชั้นอีก1องค์นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่39นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่40นะครับ นี่นะครับเป็นพระ ทางพม่าทางลาวนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อสำริดแก่เงินนะครับ องค์นี้องค์ที่40นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่41นะครับ เป็นพระกุสนิมแดงนะครับ กุเดียวกับพระพุทธชินราชใบเสมานะครับ แต่อันนี้เขาเรียกพระพุทธชินสีนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เนื้อชินสนิมแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่41นะครับ พระพุทธชินสีนะครับ กุวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่42นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญเก่าไม่รู้ที่นะครับ เนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับ อ๋อ นี่ไงวัดเกาะแก้วนะครับ อาจารย์ทองนะครับ จวฉะเชิงเทรานะครับ องค์นี้องค์ที่42นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่43นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ออกวัดห้วยเขนนะครับ หรือว่าเขาเรียกกันนะครับ ว่าพิมพ์นี้เขาเรียกกันว่า หน้าหนูหูกลางนะครับ นี่นะครับ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะครับ พิมพ์หน้าหนูหูกลางนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่44นะครับ เอานี่ละกันองค์นี้องค์ที่44นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ เตารีดนะครับ ปี05นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่44นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่45นะครับ เป็นเหรียญพระพรหมนะครับ อาจารย์เฮงอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับกระไหล่เงินนะครับ เหรียญพระพรหมสี่หน้านะครับ อันนี้เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่46นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญพระพุทธนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงกระไหล่เงินนะครับ องค์นี้องค์ที่46นะครับ ใครรู้ที่จัดไปเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่47นะครับ เป็นพระกุนะครับ หูยาลพบุรีนะครับ เนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่47นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่48นะครับ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่48นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่49นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่49นะครับ องค์ละ300นะครับ 4 องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่50นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อสำริดแก่เงินนะครับ นี่นะครับ ปิดตา4กรนะครับ ปิดตาปิดหูนะครับ เขาเรียกว่าปิดตา4กรนะครับ องค์นี้องค์ที่50นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่51นะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ อีกหนึ่งหน้านะครับ ปี05นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่51นะครับ นี่นะครับ เขาเรียกอีกหน้าหนึ่งนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่52นะครับ เป็นจอบเล็กนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ หรือว่าเขาเรียกกันพิมพ์แข้งติดนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่52นะครับ นี่นะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พิมพ์แข้งติดนะครับ นี่นะครับ แข้งตรงนี้กับจีวรเขาจะติดกันนะครับ เขาเลยเรียกก็พิมพ์แข้งติดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่53นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่อพิงค์นะครับ วัดโก่งธนูนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงกระไหลเงินสวยๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่53นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่54นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดเกาะพะงันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่54นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่55นะครับ เป็นพระยอดธงเนื้อสำริดนะครับ สมัยอยุธยานะครับ นี่นะครับ พระยอดธงเนื้อสำริดนะครับ สมัยอยุธยานะครับ องค์นี้องค์ที่55นะครับ นี่นะครับ เนื้อเก่ามากนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่56นะครับ เป็นพระหิน กุฮอดอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ องค์นี้ออกใสม่วงๆนะครับ สวยเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่56นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่57นะครับ <coughs> เอาไหนดีนะ นี่ละกัน องค์นี้องค์ที่57นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ กรรมการนะครับ น่าจะออกปี24นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่57นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่58นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่58นะครับ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับ หลวงปู่บุญนะครับ นี่นะครับ เนื้อสำริดนะครับ นี่มีรอยจานนะครับ องค์นี้องค์ที่58นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่59นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับ รุ่นแรกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่59นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่60นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่60นะครับ องค์ละ300นะครับ 4 องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่61นะครับ นี่นะครับ เหรียญคล้ายๆเหรียญเต่าเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่61นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่62นะครับ นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จกรุบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่62นะครับ นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่63นะครับ องค์ที่63อ๋อนี่เป็นพระปิดตานะครับ นี่นะครับ เนื้อสำริดอีกเช่นกันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่63นะครับ นี่นะครับ เนื้อเก่ามากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่64นะครับ องค์สุดท้ายของ EP นี้นะครับ นี่ละกัน นี่นะครับ เป็นเหรียญคู่หลวงพ่อเดิมนะครับ2483นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่64นะครับของ EP นี้นะครับ องค์ละ300นะครับ 4 องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0966614848 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ